ยินดีต้อนรับกลับมาครับสำหรับใครที่กำลังมองหาทางออกจากวงล้อ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง โจรที่มองไม่เห็นที่กำลังขโมยเงินคุณทุกวัน และสินทรัพย์ปลอมที่คุณกอดไว้แน่น
กฎข้อแรกที่ทำให้เราแพ้ คือเราถูกสอนให้ออมเงิน แต่ไม่มีใครสอนเรื่องมูลค่าของเงินที่ลดลง ลองนึกภาพตามนะครับ 10 ปีที่แล้วเงิน 100 บาท คุณอาจจะกินข้าวได้ 3 จาน วันนี้อาจจะได้แค่ 2 จานหรือจานครึ่ง นั่นหมายความว่าเงิน 100 บาทของคุณมันเล็กลง แม้ตัวเลขจะเท่าเดิม สิ่งนี้เรียกว่าเงินเฟ้อครับ มันคือโจรเงียบๆที่แฝงตัวอยู่ในระบบเศรษฐกิจ มันขโมยอำนาจการซื้อของคุณไปปีละ 5-7%ในขณะที่ธนาคารให้ดอกเบี้ยคุณไม่ถึง 1%การเก็บเงินสดไว้เฉยๆ หรือฝากออมทรัพย์ จึงไม่ใช่การออมครับ มันคือการยอมให้ความมั่งคั่งของคุณรั่วไหลออกไปอย่างช้าๆ เหมือนการต้มกบ คุณจะรู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่มันสายเกินไปแล้ว
และนี่คือกับดักที่ใหญ่ที่สุด กฎข้อที่ 2 ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ออกจากเกมไม่ได้ คือพวกเขาใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อสะสมหนี้สินที่สังคมหลอกว่าเป็นสินทรัพย์ ผมจะให้คำนิยามที่ง่ายที่สุดและเปลี่ยนชีวิตคุณได้ สินทรัพย์คือทุกสิ่งที่เอาเงินเข้ากระเป๋าคุณ หนี้สินคือทุกสิ่งที่เอาเงินออกจากกระเป๋าคุณ แค่นี้เลยครับ ทีนี้ลองถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ บ้านหลังใหญ่ที่คุณกำลังผ่อนธนาคาร 30 ปี มันเอาเงินเข้าหรือออกจากกระเป๋าคุณทุกเดือน แน่นอนว่าออก รถป้ายแดงคันสวยที่มีค่าผ่อน ค่าน้ำมัน ค่าประกัน ค่าบำรุงรักษา มันเอาเงินเข้าหรือออก ชัดเจนว่าออก สิ่งเหล่านี้แม้จะดูดีในสายตาคนอื่น แต่ในทางบัญชีของความมั่งคั่ง มันคือหนี้สินก้อนโตที่สุดที่ฉุดรั้งคุณไว้กับวงล้อ ไม่ให้คุณไปไหนได้เลย
คำถามที่นำไปสู่ตอนต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่าการมีบ้านมีรถเป็นเรื่องผิดนะครับ แต่มันผิดลำดับ คนส่วนใหญ่ซื้อหนี้สินก่อน แล้วค่อยคิดเรื่องการสร้างสินทรัพย์ ในขณะที่คนรวยพวกเขาสร้างสินทรัพย์เพื่อมาซื้อสิ่งของที่เขาต้องการอีกที แล้วสินทรัพย์ที่แท้จริงที่เอาเงินเข้ากระเป๋าเราทุกเดือนหน้าตาเป็นยังไง เราจะเริ่มสร้างมันจากจุดที่เรายืนอยู่ได้ยังไง แม้จะมีเงินไม่มากคำตอบทั้งหมดอยู่ในตอนต่อไป ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ กดติดตามไว้ครับ แล้วคุณจะได้เรียนรู้วิธีเปลี่ยนเส้นทางวิ่งของคุณไปตลอดกาล